มีวัตถุโบราณทั้งอันนี้และก็อันนี้ได้มาแบบงงๆอันนี้ฉากในงานไม้นะครับโบราณนั่นแหละผมได้มาจากคุณพ่อนะช่างไม้แต่ทำไม่ไหวแล้ว90ได้แล้วที่เหลือก็มีลูกสาวพ่อทำกันได้บ้านนะครับไปอยู่หมู่บ้านจัดสรรมันไม่มีพื้นที่ทำงานเขาประกาศว่าให้ไม้เต็งที่เอามาทำเป็นกระดานหมากรุกได้ไม้มาจากที่นั่นคุณพี่เขาให้เครื่องมือมาด้วยผมถามว่าอันนี้ใช้หรือเปล่าเขาบอกว่าไม่ได้ใช้แล้วถ้าเกิดว่าเอาไปเป็นประโยชน์ได้ก็เอาไปเลยอันนี้มันหลงมาอยู่อันเดียวผมเห็นแล้วผมว้าวเลยผมอยากได้มากเพราะปกติฉากอันเนี้ยมันจะทำกันเองฝีมือมากนะครับ <laughs> ขนาดตรงนี้ยังเข้าเดือยเลยไม้ที่ทำอันนี้มันเป็นไม้พยุงด้วยมันหายากปัจจุบันผมก็ยังใช้งานอยู่ดีเลยส่งต่อให้กับคนที่ยังทำงานอยู่แล้วกันไว้วันไหนผมทำงานไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมก็จะส่งต่อเหมือนกันเลือกเจ้าของอีกแล้วไขควงสมัยก่อนที่ช่างไม้เขาใช้กันจากเมืองนอกแล้วกันเมืองไทยมันผลิตไม่ได้แล้วกันต้องเป็นรุ่นคุณปู่อ่ะหรือรุ่นคุณพ่อยังไม่น่าจะทันเลยบูธแบบนี้มันหายากมากเลยคุณน้ำมออยากได้มากๆเหตุบังเอิญก็คือมิตรรักของผมเข้ามาเอากล่องพระชื่อคุณลงคุยถึงไอ้เครื่องมือช่างไม้โบราณเนี่ยครับพอดีน้องลงเขาได้มาผมก็บอกขอดูหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งคุยกับคุณนางมอเลยคุณนางมอเขาอยากได้มากๆเขาตามหาอยู่คุณลงก็เลยบอกว่างั้นผมส่งต่อให้กับคุณนางมอไปแล้วกันเพราะว่าคุณลงเขาเป็นสายสะสมเขาไม่ได้ไปใช้งานนะคือเขาสัญญาไว้เลยเดี๋ยวเขาจะทำกล่องเก็บให้โดยมากเราจะเจอแต่ตัวมันแต่ดอกที่ใส่เนี่ยส่วนใหญ่มันจะหายไปเดี๋ยวปลดล็อกปุ๊บแล้วเดี๋ยวมันจะแทงขึ้นนะครับ เอาไว้ไขไงอย่างนี้มันจะมีตำแหน่งอยู่นะครับตำแหน่งบนเวลาขันเข้าไปปุ๊บจะขันอย่างนี้ เราปรับมาด้านล่างเขาก็จะหมุนไปอีกทางหนึ่ง เวลาใส่ดอกผมใส่ดอกให้ดูเล่นๆนะกันคือกลไกแบบดั้งเดิมอ่ะมันคิดเขาเก่งมากๆเลยเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเป็นบ่าเสียบแล้วก็มีสลักใส่ลงไปตรงนี้หมุนให้ตรงล็อกอ่ะแล้วเดี๋ยวเขี้ยวเขาจะลงล็อกไปเอง โอเคเขาล็อกแล้วเวลาเราไขอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ยถ้าเราปรับมาอยู่ตำแหน่งด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นการไขออกถ้าเราปรับไปตำแหน่งด้านบนมันจะเป็นการไขเข้าเห็นไหม ประมาณนี้นะครับจริงๆผมไม่อยากเล่นมากหรอกเขากลัวมันพังเวลาจะเอาดอกออกอย่างเงี้ยเราดึงออกอย่างเงี้ยดึงยังไงก็ไม่ออกครับดอกเนี่ยมาเรียนรู้ตอนหลังต้องกดลงนิดนึงแล้วก็ดึงออก ส่วนตัวนี้ก็ไขเข้าปุ๊บแล้วก็ล็อก อย่างนี้ลูกเล่นเยอะนะเนี่ยเหนือสิ่งอื่นใดอ่ะมันบังเอิญเกินไปที่คนนึงตามหามานานส่วนเราเพิ่งรู้เรื่องวันนี้ก็ได้เจอกับอีกคนนึงและอีกคนนึงบอกผมมีผมบอกว่าขอให้คนนี้ได้ไหมยอมด้วยมิตรรักงานไม้ผมน่ารักจริงๆเรื่องเล่าพอไหม